แต่ว่าทำไม
57
พี่เมีย6 S วะแต่ว่า
ใน61แต่ตื้อเด้อ
พี่เมีย แต่ว่าพ้นหน้าพี่เมียกินนกกี่บ้านวันนี้ 6 S วะ
แต่วันนั้นวันนี้เราเข้ารบอีวันว่า5 เป็ดเจ้
โอ้แต่ว่าแต่
วันนี้เราเข้ารบกัน
เจ้าแรกดูเจ้าแรก61ตั้งแต่ว่า
ไม่ใช่มัน
มันนั่นแหละ
แต่
6 S ตั้งแต่
เจ้าได้ว่าเราเข้ารบมันแต่พี่วันว่า5 เป็ด
ไอ
พอเจ้าเล็ก 5 เป็ด
้รอบแล้วมันยัง61อยู่ซึ่งพอ
เออรอบแล้ววันนี้
วันเราก็รอบซึ่งมันลงมัน68 เออ
เออ 5 เป็ด
5 8
58ซึ่งแต่ว่ามา57
เออเราเจ้าเร็ว
พี่เมีย 6 S วะบอกว่าแต่ว่า
เนี่ยตัดตั้งหมอดู
61 61ตั้งแต่รอบแล้ว
แต่ว่าพ้นโทรตามบอกว่าพี่เมียไอ้วันนี้นกกี่บ้านไปดู6 S วะน่ะ
อืม
คุณ6 S คุณมันไม่
แต่เจ็ดเด้อมันแต่เจ็ดเด้อ
5 S ซึ่งคนว่าแต่ไม่ของบ้าก็ของมีวันเต้นตักอะไรวะ พี่เมีย6 S แต่ของพี่ตาไปว่าแต่ว่า
61 รอบแล้ว
เออคนมาทำเร็วเมื่อ6 S
เออเราไปเลยค่ะเจ้าเร็วอะ
เราของป้าตั้งแต่ปีไม่เลย6 S ประมาณนั้น
ซึ่งพอเราตัดแต่ขึ้นแต่ว่าชาวแรกลงมา57เนี่ยวัน
เออแต่พอมันไม่ลงเลยนะ